นับสองไปที่เรียบร้อยครับสำหรับแนวทางหน้าช่องของพวกเราก็สดชื่นกันมา สอง วันติดๆแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวางไปที่เจ้าภาพฝรั่งเศสครับก็สามารถเฉือนเอาชนะอาร์เจนตินามาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยินดีกับสมาชิกหน้าช่องด้วยส่วนพี่น้องในกลุ่มครอบครัวครับก็ต้องบอกว่าสดชื่นกันอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นอย่างฝรั่งเศสและก็สูงอินเตอร์ตูคูครับมาตามนัดทั้งสองตัวเลยแต่น่าเสียดายครับชุดโครงการสามของพวกเราหลุดไปแค่ตัวเดียวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องกราบขออภัยด้วยแต่ยังไงก็ตามครับผลประกอบการก็ยังอยู่ในแดนบวกกันอีกเช่นเคยครับสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีหรือรวมกระทั่งชุดโครงการและก็ฟุตบอลส่วนสูงแรกครับสามารถมาติดตามกันได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันครับให้มองไปที่ฟุตบอลตุรกีซูเปอร์คัพวันนี้รอบชิงชนะเลิศกาลาตาซารายครับวันนี้ลงสนามเจอกับเบซิกตัสครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมในเกมอุ่นเครื่องครับก็ต้องบอกว่าผลผลงานร้อนแรงมาด้วยกันทั้งคู่ครับทั้ง สี่นัดในเกมอุ่นเครื่องก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสี่นัดทั้งสองทีมเลยส่วนทั้งฝั่งของกาลาตาซารายครับความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้ก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพราะว่ามันเป็นรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับหลักๆเลยวันนี้ก็จะเป็นฮาคิมซีเยคครับแล้วก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างเมาโลอีคาดีแล้วก็จะเป็นวินฟริดซาฮาครับวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงส่วนทางฝั่งของเบซิกตัสสองหัวหอกที่เพิ่งย้ายมาใหม่อย่าง ชิโร่อิโมมิเล่แล้วก็จะเป็นลาฟาซิวาที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าวันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีมครับถ้าจะไปวัดกันที่สถิติการเจอกัน head to head ครับก็จะเป็นทางฝั่งของกาลาตาซารายนี่แหละมักจะทำได้ดีกว่าเสมอและฤดูกาลที่แล้วผลงานของพวกเขาก็ร้อนแรงครับวันนี้สื่อต่างประเทศจึงยกมาให้กาลาดูดีกว่าที่ปอปาตากลมครับถ้าไปวัดกันที่ศักยภาพตัวผู้เล่นแล้วก็ระบบการเล่นแล้ววันนี้กาลาตาซารายดูเหลื่อมๆกว่าเล็กน้อยครับถ้าจะหาผู้ชนะภายในเก้าสิบนาทีครับวันนี้ขอวัดไปที่ความร้อนแรงของกาลาตาซารายก็แล้วกันครับส่วนแนวทางที่มันสดชื่นมากกว่าหน้าช่องแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็วันนี้สามารถมาติดตามได้ครับเดี๋ยวผมคัดสรรวางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปสมาชิกใหม่เข้ากลุ่มวันนี้ครับรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้ก็ขอให้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ